สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาชมผักชีลาวในล้อยางนะคะ หว่านไว้ในล้อยางค่ะเพื่อนๆ วันนี้อากาศหนาว <laughs> ลิ้นพัน หว่านผักชีลาวไว้ในล้อยางค่ะเพื่อนๆ กำลังงอกค่ะ น่าจะได้กินงามละ วันนี้มีลมค่ะเพื่อนๆ หนาวนิดหน่อย ปกติอากาศทางภาคตะวันออกไม่ค่อยหนาวหรอกค่ะ ระยอง ร้อนค่ะระยอง แต่วันนี้รู้สึกหนาวๆอยู่ ปลูกไว้ในล้อยางนะคะเพื่อนๆ ผักชีลาวค่ะ ใกล้จะได้จิ้มน้ำพริกแล้ว ใหญ่แล้วเหมือนกัน หว่านขี้วัวไว้ด้วยนะคะเพื่อนๆ ผักกินใบเขาชอบขี้วัว <laughs> ลมพัดปลิวไหวๆ นี่แหละค่ะเพื่อนๆ ปลูกกินเองค่ะ ผักปลอดสาร รู้สึกผักชีลาวแมลงไม่รบกวนนะคะเพื่อนๆ ปลูกไว้ในล้อยางค่ะเพื่อนๆ ปลูกไว้2ล้อยาง งอกดีค่ะเพื่อนๆ นี่อีกล้อยางหนึ่ง นี่ค่ะ ล้อยางนี้ก็รัดดีค่ะ งอกแล้วงอกแล้วผักชีลาว ปลูกกินเองไม่ต้องซื้อนะคะเพื่อนๆ ผักปลอดสาร เนี่ยค่ะ รัดงามดี งอกง่าย งอกง่ายอยู่นะคะเพื่อนๆ ผักชีลาวอะค่ะ เนี่ยค่ะ งอกเต็มล้อยาง ใกล้จะได้กินแล้วเนี่ย อีกสักพักก็จะได้กินแล้วค่ะ กับล้อยางนู้น 2ล้อยางนะคะเพื่อนๆ ผักชีลาว งามอยู่ ได้กินค่ะ โอ้ ลมแรงแล้ว <laughs> ลมค่ะ ลมแรง วันนี้หนาวค่ะเพื่อนๆ ดูลม ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ